เอาเร็ว
เอาโต๊ดพูดอะไรหน่อย
มันครับมันครับสนุกมากครับ
โอเค เอากติกาว่าไงกติกาว่าไง
ใครโผล่หลังก็ชนะ
ใครโผล่หลังชนะนะได้ทองบาทหนึ่ง เฮ้ย วันเดือนปีโอเค เฮ้ยเอายัง
จับมือ จับมือจับมือจับมือให้หมดเลยลงพร้อมกัน จับมือ จับหัวดีกว่าคนหัวตายเหี้ยเอาเร็ว เอาเร็วเอาเปรียบอ่ะ
เอาผ่ายแล้วผ่ายแล้ว
เอาเร็วหนึ่ง สองสาม
เฮ้ยลงไป
เอาเอา แข่งกันเลยแข่งกันเลย
หนึ่ง
แพ้ แพ้
แพ้แพ้แพ้
ไปไหน
โอ้ ใคร